สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักฮอมโครเชต์นะคะ ก็มาเจอกันในคลิปที่2กับการถักชุดกระโปรงสวยๆนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาดูมาถักกันต่อเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วเราก็ถักได้4แถวแบบนี้ อันนี้เราจะมาถักแถวที่5เริ่มต้นเหมือนเดิมนะคะ โซ่3เราจะทำการเพิ่มในแถวที่5พอได้2หลักแล้วโซ่2พันหนึ่งครั้งอีก2หลักโซ่2พันหนึ่งครั้งอีก2หลัก ในที่เดิมนะคะ ก็จะได้6หลักแบบนี้ โซ่1โยงมาตรงนี้เลย จากนั้นก็ถักเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับ แถวที่เราถักมานะคะ โซ่1ถักไปด้วยกันเลยนะคะ ลงมือถักเลย เราจะ ได้อยู่หน้างานเราจะรู้นะคะ เราจะถักแบบนี้ไปจนครบแถวเลย ก็เหมือนเช่นเดิมนะคะ พอมาถึงตัวสุดท้ายเราก็ทำการเพิ่มนะคะ เพิ่มเหมือนตัวแรก แบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวพอครบแถวแล้วมาเจอกันค่ะ ค่ะ มาดูตอนที่เราครบแถวนะคะ นี่ ตัวสุดท้ายเราก็จะทำการเพิ่ม เหมือนตัวแรกเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่6 โซ่หนึ่ง โยงมาตรงนี้ ถักไปด้วยกันเลยนะคะ ต่อไปโซ่สอง คอทอโซ่สอง นะคะ ก็จะถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ถักเหมือนแถวนี้เลย จะสลับกันนะคะ นี่นะคะ เนื้องานจะเป็นแบบนี้ แถวนี้อย่าลืมนะคะ ตรงที่โซ่สองแล้วก็คอทอ พอเราถักได้สองตัวแบบนี้แล้วก็ ถักตามนี้เลยค่ะ เราจะถัก มาจนถึงตรงนี้นะคะ เหลือตัวสุดท้ายนี่เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ เราก็ถักมาจะครบแถวแล้วนะคะ มาดู สองตัวสุดท้าย สองลายสุดท้ายนี้นะคะ เผื่อมือใหม่จะงงๆเนาะ แล้วก็ถักเหมือนช่วงลายเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ตรงที่เราโยงลงแบบนี้ แถวนี้จะไม่มีนะคะ สังเกตดีๆนะ โซ่หนึ่งค่ะ มาดูตัวสุดท้าย กับตัวแรกจะเหมือนกันนะคะ พอเราพันหนึ่งครั้งสองหลักได้แล้วเราก็โซ่สอง เราจะจิ้มลงตรงนี้แค่หนึ่งครั้ง แล้วก็ตัวที่สองเราจะมาจิ้มตรงหลัก สุดท้ายนะคะ ตรงโซ่สาม งานเขาจะออกมาแบบนี้นะคะ ดูให้ สังเกตนะคะ จะเหมือนกันเลยตัวแรกกับตัวสุดท้าย มาดูแถวที่7นะคะ อันนี้คุณป้าได้ถักไว้แล้ว คือไม่มีการเพิ่มนะคะ เราก็ถักลายต่อลายไปเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซ่1นะคะ เราก็เริ่มต้นโซ่3เหมือนเดิม ถักมาจนครบแถว นี่ค่ะ จะได้ลายแบบนี้นะคะ ตรงที่เพิ่มเดี๋ยวคุณป้าก็จะเน้นนะคะ เน้นเผื่อมือใหม่ จะได้ถักได้นะคะ พอเรามาจบแถวนะคะ แถวที่7ต่อไปจะเป็นแถวที่8เราก็จะทำการเพิ่มนะคะ ตอนที่เราเพิ่มมันก็จะมีอยู่6หลัก แบบนี้นะคะ โซ่2โยงลงมา โซ่2ลายนี้ลายโปร่งนะคะ ดูเหมือนก็จะถักง่าย พอเรามาถักจริงๆแล้วมันจะงงๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ทุกแถวเลย นี่เขาก็จะเริ่มโค้งมาเป็นรักแร้นะคะ แถวที่8จะได้แบบนี้นะคะ ถักให้ครบแถวเลย อย่าลืมตรงตัวสุดท้ายนะคะ พอเราโยงมาได้แล้วนะคะ ตรงนี้อย่าลืมใส่ ให้เป็น6หลักนะคะ 6หลักทั้งโซ่ตัวสุดท้ายนี้ด้วยนะคะ คือโยงมาตรงโซ่นี้นะคะ ทำขึ้นไป1หลักประมาณนี้ ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ พอเราถักจบแถวที่8จะได้งานหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแถวที่9มาดูกันเลยค่ะ ถักไปด้วยกันเลยนะ โซ่หนึ่งนะคะตรงนี้ ก็จะเป็นลายเหมือนเดิม โซ่หนึ่ง โยงมาตรงนี้เลย นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแถวที่9งานจะเป็นแบบนี้ เราจะถักแบบนี้ไปให้จบแถวเลย ลงมือเลยค่ะ พอครบแถวแล้วเดี๋ยวเราจะมาถักแถวที่11กันนะคะ ค่ะ แถวที่9เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้งานแบบนี้นะคะ ต้องขออภัยนะคะ ตะกี้คุณป้าพูดผิดนะคะ จะเป็นแถวที่10ต่อไปนะคะ เริ่มต้นก็โซ่3เหมือนเดิม บางครั้งคุณป้าไม่ได้อธิบายนะคะ เพราะว่าก็จะถักเหมือนกันเนาะ บางครั้งอธิบายไปก็จะพูดผิดเนาะ ให้ดูตามที่คุณป้าทำนะคะ อันนี้เราเป็นแถวที่10นะคะ นี่เราจะถักแบบนี้ ถักให้ครบแถวเลยนะคะ ถักไปแบบนี้เลย แถวที่ 9 ที่ 10 นี่จะไม่มีการเพิ่มนะคะ ถักไปตามปกติเลย ค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ คุณป้าจะอธิบายแบบนี้นะคะ มาดู สังเกตว่าแถวที่ 9 ที่ 10 ที่ 11 นะคะ เราจะไม่ทำการเพิ่ม เราจะถักไปตามปกติเลยนะคะ งานที่ออกมาก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นรักแร้ออกมาแบบนี้นะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่ 11 แถวแล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ สำหรับชิ้นนี้ตัดไหมเลย แล้วก็ถักอีก1ชิ้นค่ะ ถักแบบเดียวกันเลย เริ่มต้นจากตรง บ่ามาเลยนะคะ ให้ดูที่เราถักมาในชิ้นนี้นะคะ ถ้าใคร ไม่เข้าใจก็กลับไปดูในคลิปที่1นะคะ เริ่มต้นจากตรงนั้น ถักมาอีก1ชิ้นนะคะ แต่ชิ้นที่2เราจะถัก 10 แถวนะคะ แถวที่ 11 เราจะทำการเชื่อมต่อ ให้เป็นตัวเสื้อนะคะ พอเราถักชิ้นที่2เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อกันนะคะ ให้เป็นตัวเสื้อ เชื่อมแบบไหนยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ถักให้ได้2ชิ้นก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราถักได้2ชิ้นแล้วนะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ ถึงจะเหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้มาดูตรงบ่าค่ะ คุณป้าได้ทำการเชื่อมไปแล้วนะคะ จะเย็บติดแบบไหนก็ได้นะคะ ให้งานเขาติดกันแบบนี้ ซึ่งก็ทำได้ง่ายๆเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูการเชื่อมตรง ใต้รักแร้นี้นะคะ แล้วเราก็จะถักลงไปเป็นตัวเสื้อนะคะ มาดูเลยค่ะ เราก็จะได้งานแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเชื่อมบ่าติดกันแล้ว ใช้วิธีเย็บติดนะคะ คุณป้าก็ไม่ได้ทำให้ดูเนาะ เพราะว่าจะเป็นวิธีง่ายๆ ใครสะดวกแบบไหนก็ทำเลยค่ะ เพียงแต่ให้งานเขาเชื่อมติดกันแบบนี้นะคะ ตอนแรกเนาะคุณป้าบอกว่าชิ้นที่สองให้ถัก10แถวนะคะตกลงว่าถักเท่ากันเลยค่ะ11แถว เพราะว่าเราจะเชื่อม แบบนี้เขาก็จะได้เท่ากันเนาะ ค่ะพอเชื่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะแล้วก็ให้มาอยู่ตรงช่วงลายแบบนี้ เดี๋ยวตรงนี้เราพักไว้ก่อนนะคะ มาดู ฝั่งนี้มั่งค่ะ ฝั่งนี้ เราก็จะเหลือไหมไว้แบบนี้นะคะ เชื่อมต่อกันไว้เลยค่ะ แค่ผูกกันไว้เฉยๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะถักต่อไป นี้ค่ะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไหมนะคะ ทีนี้กลับมาดูค่ะ ตรงนี้ เราก็จะเริ่มต้น โซ่3แล้วก็พันหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ถักลายเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงช่วงลายนี้เราก็จะมีโซ่สองแล้วก็ คอทอตรงช่องนี้ โซ่สอง ก็ถักลายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โซ่สองคอทอแล้วก็โซ่สอง แล้วก็ถักลายเหมือนเดิมนะคะ ก็ถักแบบนี้แหละค่ะไปให้ครบแถวเลยนะคะ เราก็จะทีนี้เราจะถัก รอบตัวเลยนะคะ ค่ะเราก็ถักมาได้ ชิ้นหนึ่งนะคะที่เราเริ่มต้นคือตรงนี้ เราจะถักมาโดยรอบเลยนะคะ นี่ตรงที่เรา จะเก็บไหมนะคะที่เราเชื่อมไว้ โซ่สองคอทอตรงนี้เลย โซ่สอง จะได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงรักแร้นะคะ เราจะถักให้จบแถวเลย ถักมาจนถึงตรงที่เราเริ่มต้นเลยนะคะ ทีนี้เราจะถักรอบเลยนะคะ แล้วก็มาจบงานตรงนี้ ค่ะ ลงมือเลยค่ะ ค่ะ เราก็ถักมานะคะ เราจะจบแถว ตรงนี้นะคะ อย่าลืมโยงแบบนี้ด้วย โซ่สองคอทอตรง จะอยู่ตรงช่องใต้รักแร้พอดีนะคะ โซ่สองแล้วก็เชื่อมติดกับหลักแรกเลย แบบนี้นะคะ พอเราจะขึ้นแถวใหม่ทุกครั้งเราจะเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็โซ่สามแล้วก็ขึ้นแถวต่อไปนะคะ แบบนี้นะคะ พอมาถึงแถวนี้เราก็จะโซ่หนึ่งแล้วก็โยงมาเลย ลายก็จะเหมือนเดิมค่ะ ให้สังเกตนะคะลาย ตัวที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะมันแถวนี้ ช่วงที่สองจะโยงแบบนี้นะคะ เท่ากับหนึ่งช่วงลายนะคะ ค่ะเราก็จะได้งานมาแบบนี้นะคะ เราจะถักต่อไปอีก10แถว เป็นตัวเสื้อลงไปนะคะ เป็นตัวเสื้อลงไป10แถวนับแถวนี้ด้วยนะคะ ถัก10แถวแล้วเราจะมาทำตัวกระโปรงนี้ นะคะ พอครบ10แถวแล้วเราจะมาทำกระโปรงตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันใน คลิปที่3นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ มีคนชอบนะคะ ชุดนี้ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณป้านะคะ ได้ทำคลิปดีๆออกมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ